ชอบเราตั้งแต่ยังไม่เคยเจอหน้า อยู่จีนมาเนี่ยครอบครัวเขาทั้งรักทั้งหลงเลยค่ะทำไมครอบครัวจีนถึงทั้งรักทั้งหลง สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนเหมือนเดิมนะคะ กลับมาพบกับแจมในช่องของ Jamjoinin อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันใน topic ที่โคตรอวดเลยเอาจริงๆ <laughs> อวดหรือเปล่า ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนนะคะว่าในสังคมจีนยุคปัจจุบันเนี่ยอ่ะกล้องเอียง สังคมจีนในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ไม่เชื่อเรื่องศาสนาเวทมนต์มนตราอะไรแล้วนะคะ ในส่วนของคนแก่คนชราเนี่ยก็อาจจะยังมีเชื่ออยู่บ้างนะคะ แต่เราหากเดินเตาะแตะเตาะแตะอยู่บนถนนนะคะ แล้วก็แบบไปสุ่มถามหนุ่มสาวชาวจีนโดยเฉพาะในเซี่ยงไฮ้นะคะ คือวันนี้คุณนับถือศาสนาอะไรคะคือเขาก็จะบอกว่าเออไม่นับถือแล้วไม่ได้เชื่อแล้วนะคะ รวมไปถึงนะคะ สิ่งที่คนไทยเรายังเชื่ออยู่อย่างแน่นแฟ้นนะคะ นั่นก็คือฮวงจุ้ยค่ะฮวงจุ้ยที่แบบประตูบ้านต้องเป็นตรงนู้นตรงนี้นะคะ ในเซี่ยงไฮ้เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ค่อยเชื่อกันแล้วนะคะ เขาไม่ไม่นับถือศาสนาไม่เชื่อเรื่องฮวงจุ้ยแล้วนะคะ
อันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะว่าพื้นที่มันแคบค่ะ ที่อยู่อาศัยของคนเซี่ยงไฮ้เนี่ยเล็กมากๆนะคะ จะต้องเอากระจกมาห้อยตรงประตูอะไรอีกนะคะ ก็ไม่มีที่แล้วค่ะ ทุกที่ถูกเก็บของไปหมดแล้ว
แต่เขายังเชื่อเรื่องโหงวเฮ้งอย่างแน่นแฟ้นค่ะ <laughs> งงมากโหงวเฮ้งก็คือความสัมพันธ์บนใบหน้าที่มีผลต่อจิตใจและนิสัยของมนุษย์ค่ะซึ่งอันนี้ก็บอกก่อนนะคะว่าแจมอะไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของการดูโหงวเฮ้งแต่อย่างใดนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือมาจากแฟนแจมล้วนๆนะคะ ซึ่งถามว่าแฟนแจมมาดูเป็นไหม แม้แต่แฟนแจมเนี่ยก็คือเป็นหนุ่มสาวชาวจีนที่เป็นรุ่นใหม่แล้วนะคะ ไม่ได้เชื่อเรื่องเวทมนต์มนตราศาสนาอะไร แต่ว่าเขาก็ยังเชื่อเรื่องโหงวเฮ้งนะคะ แต่เขาไม่ได้เชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เขาก็บอกว่าเออเขาก็เชื่อแบบฟังหูไว้หู แต่ก็พอเดาได้ว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนแบบ tricky นะ ขี้โกง คนคนนี้หน้าตาแบบนี้คือขี้งก จะแบบไม่ยอมให้ใครเอาเงินไปได้ง่าย ๆ อะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ป๊าป๊าและหม่าม้าของแฟนแจมเนี่ยโอ้ยรักและเอ็นดูแจมมากนะคะตั้งรักตั้งแต่เรายังไม่รู้จักกันไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ ก่อนแรกเนี่ยก็จะเล่าให้ฟังก่อนเพราะว่าแจมมาเกิดบนพื้นฐานของครอบครัวไทยจ๋ามากๆนะคะที่
ถึงแม้ว่าจะให้ตาเล็กๆมา แต่ก็ให้ผิวแทนแบบไทยแท้มาทั้งร่าง
ไม่เคยรู้เรื่องราวแบบนี้มาก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นงวงหุ้ยงวงหุ้ยอะไร <laughs> ฮวงจุ้ยเอยโหงวเฮ้งเอยนะคะ เราจะไม่ค่อยรับรู้ แต่สิ่งที่มันตื่นตาตื่นใจแจมนะคะ ก็คือแจมเคยไปบินไฟหนึ่งค่ะทุกคน แล้วก็พี่นักบินเนี่ยเขาเป็นแบบครอบครัวจีนจ๋ามากๆนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เป็นแบบเป็นเหมือนเขาเรียกว่าแพ็คภูเก็ต แพ็คภูเก็ตคืออะไร แพ็คภูเก็ตคือแพ็คที่ลูกเรือนักบินเนี่ยนะคะจะต้องโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่ภูเก็ตค่ะ อาจจะไปแบบสามวันสี่วันห้าวันแล้วแต่แพ็คแต่แพ็คนั้นที่แจมไปเนี่ยก็คือห้าวันห้าวันเต็มๆที่เราจะต้องอยู่กับคนเดิมๆทำงานกับทีมเดิมๆมันก็คือแบบบินไปแล้วก็ไปอยู่โรงแรมที่ภูเก็ตห้าวันนะคะห้าวันทำอะไรไม่ได้นอนกระดิกตีนอยู่บนเตียงนะคะ ตอนเขาให้เราไปนอนตอนเช้าค่ะ แล้วตอนกลางคืนเนี่ยก็บินภูเก็ตจีนแบบนี้ค่ะ คือได้ระยะทางไกลเนาะ เออ เพราะว่าภูเก็ตมันอยู่ใต้ใช่ไหมคะ บินไปตรงจีนตู้ดไปนะคะ เออ ก็จะได้เงินดีนิดนึงนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องแบบห่างไกลบ้านนิดนึง เราก็จะต้องไปใช้ชีวิตอยู่ที่ภูเก็ตนะคะ เป็นเวลา ห้า วันกับทีมเดิมๆ แก๊งเดิมๆ ซึ่งอันนี้นะคะ ก็บอกเลยแอบกระซิบนะคะ ว่าถ้าได้ทีมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ก็จะเป็นอะไรที่ทุกข์ทนทรมานมากๆ ต้องทนอยู่กับมันห้าวันเต็มๆ นอนด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน ไปไหนไปไปทำงานด้วยกันตลอดนะคะ เปลี่ยนทีมไม่ได้ค่ะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่เล่า เอาเป็นว่ากลับมาเรื่องของเรานะคะ ก็คือทีมนี้นะคะ พี่นักบินที่แจมไปอยู่ด้วยเนี่ย ก็คือเขาอะเป็นครอบครัวค่อนข้างเป็นครอบครัวคนจีนนะคะ แล้วเหมือนเราก็เมาท์มอยนู่นนี่นั่นกันนะคะ เราก็คุยกันเรื่องโหงวเฮ้งคุยไปคุยมานะคะ เราก็เหมือนเล่นๆกัน แล้วแจมก็เลยแกล้งถามว่าอ่ะไหนลองดูหน้าหนูซิแล้วเป็นยังไง อะไรอย่างนี้ เขาก็ดูนะคะ คือเขาไม่เคยรู้จักเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ เป็นเหมือนแค่แบบเพื่อนร่วมงานที่มาบินด้วยกันอะเออ แล้วเขาอะก็มองหน้าแจมนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นคนที่ตอนเด็กๆอะลำบากใช่ไหม แต่โตมาเนี่ยชีวิตจะดีขึ้น แล้วก็มีคนอุปถัมภ์มาตลอด ทุกอย่างอยู่ตรงกลาง เหมือนเวลาทุกข์ก็จะทุกข์ไม่สุด เวลาสุขก็จะสุขไม่สุด ไม่ค่อยโดดเด่นไปทางด้านไหน ทุกอย่างจะอยู่ตรงกลางเสมอ ซึ่งแจมบอกตรงๆเลยนะคะว่าไอ้เรื่องที่เขาพูดว่าอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย คือแจมอะก็เฉยๆไม่ได้อินอะไรมากนะคะ แต่แจมมาพีคตรงที่เขาพูดว่าตอนเด็กๆอะลำบาก ซึ่งแจมงงมาก เพราะว่าแจมอะไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเลย เราไม่เคยคุยกันเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรแบบนี้ เขารู้ได้ยังไงว่าตอนเด็กๆอะแจมมาลำบาก คือการลำบากของแจมในที่นี้นะคะ คือมันไม่ใช่การลำบากกายที่แบบตื่นมาต้องโอ้โหแบกน้ำเต้าหู้ไปขายตอนตีสามหลังจากนั้นหกโมงเช้าเดินเท้าไปโรงเรียนนะคะ คือแจมอาจจะไม่ได้ลำบากในส่วนนั้น แต่เป็นเรื่องการลำบากใจมากกว่านะคะ ที่ลำบากในเรื่องครอบครัวมากกว่านะคะ ที่แบบว่าเออพ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เราต้องแบบย้ายถิ่นฐานบ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเป็นอะไรแบบนี้มากกว่า ซึ่ง แจมก็งงนะคะว่าเขารู้ได้ยังไง เขาก็แบบเหมือนดูคนอื่นดูกันเล่นๆขำๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เล่านะคะว่าอย่างครอบครัวเขาอย่างเงี้ยค่ะ เป็นครอบครัวคนจีนก็จะมี skill เนี้ยตกต่อกันตกทอดสืบต่อกันมานะคะ เวลาที่จะคบใครเป็นเพื่อนอ่ะ ก็อาจจะต้องมองนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นคนยังไงเป็นคนจริงใจไหมอาจจะมาโกงเราไหมหรือว่าเวลาที่เราไปทำธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องมองเหมือนกันนะคะ ว่าเออหน้าตาเขามันขี้โกงไหมอะไรยังไง ซึ่งแจมอ่ะก็แบบโหตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นมากๆนะคะ เพราะว่าเขาว่าเป็นครอบครัวคนจีนใช่ไหมทีนี้แจมกลับมาแจมก็เอาไปคุยกับแฟนแจมค่ะว่าแบบเฮ้ยวันนี้นะไปบินกับพี่นักบินคนนี้นะเขาเล่าเรื่องโหงวเฮ้งหน้าตาอะไรอย่างงี้ด้วยนะแจมก็ถามว่าแบบเออที่ประเทศจีนอ่ะมันยังมีอยู่ไหมหรือว่าประเทศจีนเขาไม่ได้เชื่ออะไรแบบนี้แล้วอาจจะเหลืออยู่แค่แบบจีนครอบครัวจีนที่อยู่ในไทยหรือเปล่าเออก็ยังมีนะ แบบก็ยังเชื่ออย่างไออ่ะก็พอดูเป็นอยู่บ้างเขาก็พูดแบบนี้ แล้วเขาก็เล่าให้ฟังค่ะสุดท้ายไปไปมาๆนะคะเขาก็เล่าให้แจมฟังค่ะว่าตอนที่หม่าม้าอย่างเงี้ยเห็นยูอ่ะหม่าม้าเห็นยูในวิดีโอคอลคือหม่าม้าไม่เคยเห็นหน้าแจมนะคะ เมื่อก่อนอะตอนที่แบบเพิ่งคุยแต่ว่าหม่าม้าก็คือรู้นั่นแหละว่าลูกชายตัวเองเนี่ยนะคะ จะต้องมีแฟนแหละ แล้วหมามาก็วันนั้นป่ามาก็เหมือนแบบเข้าเข้าโรงพยาบาลค่ะแบบผ่าตัดอะไรสักอย่างแล้วแฟนจามาก็ต้องไปเฝ้า ซึ่งแฟนจามาก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะให้คุยกับหมามานะแหมมีการเตรียมมีการโทรมาเตรียมก่อนนะคะ สมมุติว่าตอนแรกแฟนบอกว่าเออเดี๋ยวเย็นนี้จะไปเยี่ยมหมามานะแล้วเดี๋ยวโทรหาหมามาแต่แจมก็บอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมเนี่ยมีการเลื่อนนางก็งงนะคะว่าทำไม เพราะว่าฉันจินตนาการไว้แล้วว่าพรุ่งนี้ฉันต้องต้องไปบิน แล้วเดี๋ยว land ลงมาตอนเย็นค่อยโทรนะคะ เพราะว่าหน้าฉันจะยังเต็มอยู่ช่วงนั้นจะเป็นหน้าฉันที่สวยที่สุด <laughs> เราก็จะได้คุยกันตอนเย็น พอมาถึงวันนั้นนะคะ แฟนแจมก็โทรนะคะอ่ะแล้วก็แบบเออไหนเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวจะให้คุยกับมาม่าแล้วนะอ่ะแฟนแจมก็ยื่นโทรศัพท์ให้มาม่าเป็นแบบวิดีโอคอลคุยคุยกับมาม่าอ่ะไอเราก็แบบอ่า你好แต่ไม่พูดจี้ห่าวอันเฉียนใต้กับเขานะคะ ก็เออแค่แบบ你好แล้วก็แบบพูดภาษาอังกฤษ <laughs> แล้วแฟนแจมก็จะแบบแปลอยู่ข้างๆเออเป็นยังไงบ้างหายไวๆนะคะอะไรแบบนี้ ซึ่งเป็นการคุยกันที่แบบสั้นมากๆค่ะทุกคนประมาณแบบห้านาทีแค่นั้นแหละเพราะว่าเราคุยกันอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเออแล้วแฟนแจมเขาก็แบบฉลาดนะคะเขาก็แบบตัดบทเออเออเออบ๊ายบายบ๊ายบายอะไรแบบนี้อ่ะจบบทสนทนาทีเนี้ยค่ะพอแจมอะมาเล่าเรื่องโหงวเฮ้งให้แฟนแจมฟังนะคะแจมก็ไปบินมาใช่ไหมแล้วแจมก็มาเล่าเรื่องอีโหงวเฮ้งหน้าตาอะไรแบบเนี้ยนะคะให้แฟนแจมฟังแฟนแจมก็บอกว่าเชื่อไหมว่าตอนนั้นอะเหตุการณ์อยู่จำเหตุการณ์ที่หมาม่าผ่าตัดได้ไหมหมาม่าก็หันมาพูดกับไอเหมือนกันนะว่าคบกับเสี่ยวข้องเจียเนี่ยดีบ้านแฟนจะเรียกแต่ว่าเสี่ยวข้องเจียคบกับเสี่ยวข้องเจียเนี่ยดีว่าเนี่ยหน้าตาเขาเนี่ยนะดูเป็นคนแบบไม่ขี้โกงไม่หลอกลวงคนนะคะเป็นคนที่แบบจริงใจนะคะเป็นคนคิดดีต่อผู้อื่นโอ้โหว่าไปนั่นนี่ฉันเป็นมิชชันนารีหรือเปล่าหมาม่าก็ยังบอกอีกนะคะว่าผู้หญิงที่หน้าตาแบบแจมเนี่ยนะคะจะเป็นผู้หญิงที่ดวงส่งเสริมสามีค่ะโอ้โหนี่โหงวเฮ้งมันดูได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะเนี่ยงงมากนะอันเนี้ยก็เป็นเหตุผลแรกนะคะที่ทำให้แบบเอ้ยทำไมแบบพ่อแม่แฟนแจมอะรู้สึกแบบเอ็นดูแจมตั้งแต่แบบเป็นความรักตั้งแต่ยังไม่รู้จักกันนะคะต่อมานะคะอีกเรื่องเล่าหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องเล่าที่เป็นความเชื่อของคนจีนอีกแล้วและอีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำให้พ่อแม่แฟนแจมเนี่ยโอ้โหแบบรักและเอ็นดูดิฉันมากๆนะคะนั่นก็คือดิฉันเกิดปีไก่ค่ะคุณ ทุกคนจะงงนะคะว่ากูดูนั่งดูคลิปอะไรอยู่อันเนี้ยคือเกิดปีไก่ก็ทำให้พ่อแม่ชาวจีนรักได้หรอมันไม่ใช่ค่ะทุกคนคือเรื่องราวมันมี detail มากกว่านั้นนะคะเรื่องราวของมันก็คือว่าเนื่องจากว่าแฟนแจมนะคะเกิดปีงูใหญ่ค่ะทุกคนซึ่งคนจีนเนี่ยเขาจะเรียกปีงูใหญ่เขาไม่ได้เรียกว่าแบบเออ big snake นะคะเขาจะเรียกว่าเป็น dragon ค่ะเป็นมังกรค่ะทุกคนซึ่งมังกรเนี่ยทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะว่ามันคือแบบเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของประเทศจีนเลยนะคะเป็นแบบสัตว์ในตำนานใช่ไหมแม้แต่มู่หลานนะคะที่มีเพื่อนเป็นมูสู้เนี่ยเป็นตัวตลกเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะยังถูกคนจีนบอกว่าย่ำใยจิตย่ำใหญ่ย่ำยีจิตใจชาวจีนมากๆนะคะการทำแบบนี้คุณจะมาบอกว่ามังกรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนจีนเนี่ยมาเป็นมูสู้ไม่ได้เออดิสนีย์ก็เลยต้องถอดมูสู้ออกไปอ่ะแล้วเกี่ยวอะไรนะคะมังกรเนี่ยนะคะมันก็คือแบบสัญลักษณ์ที่แบบมีพลังนะคะมีอำนาจนะคะของชาวจีนมากๆค่ะคนจีนเนี่ยเขาจะเชื่อมากๆนะคะซึ่งสัตว์ที่จะต้องคู่กับมังกรเนี่ยมันก็คือไก่นั่นเองค่ะ ครั้งแรกนะคะที่หม่าม้านะคะถามแฟนแจมอันนี้แฟนแจมเล่าให้ฟังนะคะก็คือเหมือนหม่าม้าก็จะเริ่มสังเกตลูกชายแล้วแหละช่วงที่แบบแจมแบบ สมัยข้าวใหม่ปลามันไงเราก็จะแบบคุยโทรศัพท์กันทุกวันนะคะโทรศัพท์เอยวิดีโอคอลเอยอย่างนี้นะคะแต่เป็นการพูดภาษาอังกฤษล้วนซึ่งมาม่าก็คือต้องสังเกตได้แล้วแหละเพราะว่าลูกชายเนี่ยก็คือโสดมานานแล้วนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยพยายามแบบหาคู่ให้ลูกชายต่างๆนานานะคะก็ไม่เอาสักทีอีลูกชายนี่ก็เรื่องมากนะคะเออไม่เอาฉันจะเลือกเองอย่างนี้นะคะแล้วพอมาอยู่วันหนึ่งนะคะลูกชายก็วิดีโอคอลทุกวันและพูดภาษาอังกฤษทุกวันนะคะอยู่ที่บ้านมาม่าก็คือเริ่มสังเกตได้แล้วว่าอ่าลูกชายของดิฉันนะคะจะต้องมีสาวมาติดพันแน่นอนแต่มาม่าก็ยังไม่รู้นะคะว่าเป็นคนชนชาติไหนเป็นคนชื่ออะไรอายุเท่าไหร่บ้านเกิดอยู่ที่ไหนทำงานอะไรอันนี้ก็ยังไม่รู้นะคะจากการที่หม่าม่าสังเกตไม่ได้สักพักนะคะหม่าม่าก็เปิดปากค่ะเออพยายามถามคำถามแรกอ่ะ หรอมีแฟนหรอเป็นคนชาติไหนล่ะอันนี้ก็ยังปกติใช่ไหมคะถามว่าเป็นคนชาติไหนเพราะว่ารู้ว่ามันต้องไม่ใช่คนจีนนะคนจีนเขาต้องคุยกันภาษาจีนแต่นี้คุยกันภาษาอังกฤษอ่ะมาม่าก็ถามว่าอ่ะหรอเป็นคนชาติไหนจากนั้นนะคะคำถามที่ถูกยิงมาก็คือ อายุเท่าไหร่ ซึ่งเราก็จะงงมากนะคะคือไม่มีการถามนะคะว่าทำงานอะไรชื่ออะไรไปเจอกันได้ยังไงแต่ถามว่าอายุเท่าไหร่และจากการประมวลผลอันรวดเร็วนะคะพอตอบอายุไปแฟนจะก็ตอบไปว่าอายุยี่สิบห้าคือตอนนั้นน่ะเป็นแบบสมัยวัยกระต่อของแจมนะคะคือแจมเพิ่งอายุยี่สิบห้านะตอนนั้นที่เจอกับแฟนพอตอบไปว่าอายุยี่สิบห้านะคะจากการประมวลผลอันรวดเร็วของมาม่านะคะมาม่าก็ตอบกลับมาเลยว่าดีเฮ้ยแบบงงมากอะจากการแค่รู้ว่าลูกชายของตัวเองนั้นมีแฟนอายุยี่สิบห้าก็คือดียอมให้คบเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าคนจีนเนี่ยนะคะเขาเชื่อหนักมากนะคะในเรื่องของปีนักษัตรเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แบบพูดอายุไปปุ๊บเขาจะแบบเดาได้ทันทีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะคะว่าเกิดปีอะไรแล้วลูกชายเขาเนี่ยเกิดปีมังกรไงซึ่งตามตำนานของชาวจีนแล้วนะคะปีมังกรเนี่ยมันจะต้องคู่กับปีไก่ค่ะมันจะสมพงษ์กันพากันร่ำรวยร่ำรวยเจริญพรเจริญพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยหม่าม่าก็เลยแบบโอ้โหไวมากนะคะแล้วก็ตอบกลับมาเลยว่าดีและยิ่งกว่านั้นนะคะหลังจากที่แบบเออแจมก็คบกับแฟนแจมมาอย่างเงี้ยค่ะหม่าม่าก็คือมีความสุขมากเลยนะคะดีใจมากที่เป็นแจมนะคะที่เป็นแจมที่เกิดปีไก่เออและเป็นแจมที่หน้าตาแบบนี้ <laughs> งงมากยิ่งกว่านั้นนะคะแฟนแจมก็เล่าให้ฟังอีกนะคะเพราะว่าแบบหม่าม่าก็คือมีความแบบส่งเสริมมากนะคะไม่ว่าแฟนแจมเนี่ยเออได้โบนัสเยอะช่วงนั้นได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้โอกาส opportunity อะไรที่เข้ามาในชีวิตหม่าม่าก็จะพูดตลอดนะคะว่ามันเป็นเพราะว่ามีแจมเข้ามาในชีวิต <laughs> นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาอะรู้สึกรักแจมอย่างไม่มีอะไรมากั้นนะคะเพราะว่าแจมเหมือนเขามองว่าแจมคงเป็นตัวโชคดีที่ทำให้ลูกชายเขาเนี่ยดีวันดีคืนนะคะเอออันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหากคุณเกิดปีไก่แล้วนั้น จงหาแฟนปีงูใหญ่ค่ะ
ย้อนกลับไปนะคะมีอีกเรื่องเล่าหนึ่งก็คือให้ฟังนะคะตอนแรกเนี่ยเชื่อไหมคะว่า หม่าม้ากับป๊าป๊าเนี่ยก็คือกุ้มใจมากนะคะ เพราะว่าคนจีนเนี่ยเขาจะส่วนใหญ่คนจีนจะแต่งงานกันไวนะคะ ความเป้าหมายของชีวิตนะคะ ที่เขาจะเชื่อว่าแบบลูกเขาเนี่ยเป็นฝั่งเป็นฝานะคะ ก็นั่นก็คือการแต่งงาน เรียนจบทำงานสองปีก็คือแต่งงานและหรือบางคนแบบเพิ่งเรียนจบก็คือแต่งงานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ในขณะที่แฟนเจมเนี่ยก็ครองชีวิตแบบโสดแบบไม่แต่งงานมานานมากนะคะ มาจนถึงอายุสามสิบแม้ตอนที่เจอแจมเออ น่าจะสามสิบนะคะ ตอนนั้นอะคือทุกคนอะเพื่อนรอบข้างนางก็แต่งงานกันไปหมดแล้ว คือหม่าม้ากับป๊าป๊าก็เริ่มจะกุ้มใจแล้วนะคะ ว่าลูกดิฉันจะขึ้นคานหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าประชากรที่จีนเนี่ยผู้ชายมันเยอะกว่าผู้หญิงเนาะเขาก็จะต้องกลัวใช่ไหมคะเขาก็พยายามไปสรรหาค่ะสรรหาผู้หญิงมามากมายก่ายกองนะคะอยากอยากจะให้มาแต่งงานด้วยนะคะ ซึ่งแฟนจังหวะก็แบบไม่เอามีความเชื่อมั่นในตัวเองมากว่าดิฉันจะต้องหาด้วยตัวเองอย่างนี้นะคะ ซึ่งแต่ละคนที่หม่าม้าและป๊าป๊าหามาให้นั้นนะคะ ก็ล้วนแต่เกิดปีไก่หมดเลยค่ะคุณคะที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยเขาจะมีแบบสวนสาธารณะเลยนะคะ ที่แบบเหล่าชาวอาอีซูซูทั้งหลายนะคะ นั่นก็คือแบบคนแก่ทั้งหลายเนี่ยจะชอบไปนั่งค่ะ แล้วก็เอาเอาแบบ qualify คือเอาคุณสมบัติของลูกของตัวเองดีมีดีอะไรสูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่เรียนจบการศึกษาอะไรมาเงินเดือนเท่าไหร่นะคะ เอาไปติดที่สวนสาธารณะค่ะ เพื่อให้แบบใครที่สนใจนะคะ ติดต่อกลับมาได้ และฉันต้องการแบบไหนลูกสะใภ้หน้าตายังไงสูงเท่าไหร่การศึกษายังไงเงินเดือนขั้นต่ำเท่านี้เกิดที่นี่มีเกิดที่นี่ด้วยนะเออบางคนเนี่ยเขาก็จะไม่เอานะคะ แบบไม่ได้เกิดที่เซี่ยงไฮ้เออฉันไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีนะคะ แต่อย่างถ้าเป็น qualify ของ มาป๊ามาหมาแฟนแจมเนี่ยก็คงจะเป็นเกิดปีไก่ <laughs> ซึ่งคุณเจสันเนี่ยก็เคยเกือบโดนเจดันให้แต่งงานนะคะ ก็คือเป็นแบบผู้หญิงคนนึง อันนี้แจมก็เคยเจอเขานางน่ารักนะคะ นางเป็นผู้หญิงนางเป็นน้องสาวของเพื่อนสนิทแฟนแจมค่ะ คือเหมือนโตมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งน้องสาวคนเนี้ยก็เกิดปีไก่นะคะ แล้วคือบ้านแบบบ้านรวยมากค่ะทุกคนแบบบ้านแบบรวยมากอ่ะเออแล้วก็เป็นคนเซี่ยงไฮ้ด้วย คนเซี่ยงไฮ้เนี่ยจะชอบแต่งงานกับคนเซี่ยงไฮ้นะคะเขาก็โตมาพร้อมกันนะคะ ทีนี้คู่นี้เขาก็เลยมีแบบเจดันให้อยากไปให้แบบเออได้กันคู่กันเป็นฝั่งเป็นฝาสักทีนะคะ ทั้งคู่ก็คือโสดทั้งคู่ไง ทีนี้แต่ด้วยความที่แฟนดิฉันเนี่ยเรื่องเรื่องเยอะนะคะนางก็แบบเออไม่เอาอ่ะไม่ไม่ไม่ชอบไม่สวยอะไรเงี้ยแล้วกูสวยหรองงมากเออนางก็บอกว่าเออไม่ไม่เอาสุดท้ายนางก็แบบยืนหยัดนะคะ ว่าไม่เอาฉันจะเลือกด้วยตัวเองก็จบไปแล้วนะคะ สาเหตุหลักๆที่ทำไมพ่อแม่แฟนถึงได้รักและหลงดิฉันมากขนาดนี้นะคะ คืองงมากแต่ละสาเหตุคือ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาเอ่ยไม่ว่าจะเป็นปีเกิดเอ่ยนะคะ ก็เอามาเล่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆของเพื่อนๆแล้วกันนะคะ ว่าคนจีนเนี่ยเขายังมีความเชื่อในเรื่องของโหงวเฮ้งแล้วก็ปีเกิดสูงมากๆนะคะสำหรับใครที่คบกับชาวจีนอยู่ก็อาจจะต้องแบบมีการแอบแอบเล็งๆเรื่องนี้ไว้เหมือนกันนะว่าเออแฟนเราเกิดปีอะไรเราเกิดปีอะไรเผื่อพ่อแม่เขาจะได้แบบเอ็นดูแล้วก็รักเราอย่างนี้นะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ แจมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เพราะว่าปากแห้งมากมันใช้พลังงานเยอะมากเลยนะในการพูด สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็สามารถกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งกริ๊งกริ๊งได้นะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่แจมมาโพสต์คลิปใหม่ๆเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ช่อง Jamjoinin คลิปหน้าจะเป็นการเมาท์มอยในเรื่องของอะไร อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดนะคะ กริ๊งกริ๊งกริ๊งบ๊ายบาย ไอ้โนมี่อะโนมี่กลัวอะไร โนมี่บายบายพี่ๆหน่อยสิคะ หนูต้องทักทายนะคะ ฮะ หนูต้องรู้จักทักทายคนนะคะ